การกำเนิดขึ้นมาของชีวิตหนึ่งบนโลกใบนี้ ถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์หลากหลายร้อยพันภาษาอารยธรรม แต่สิ่งที่เป็นยอดของความมหัศจรรย์ประการหนึ่งนั้น คือการถือกำเนิดของช้างที่มีคชลักษณ์อันพิเศษสูงส่ง ตามตำราอันมีมาแต่โบราณกาล ผู้คนในสุวรรณภูมิปัตตภี มีความเชื่ออันเป็นรากแห่งวัฒนธรรมร่วมกันในเรื่องของช้างเผือก ช้างคู่บารมี อันปรากฏในคัมภีร์ทางศาสนา รวมถึงการให้ยกย่องศรัทธา บูชาพระพิฆเนศวร เทพผู้บันดาลความสำเร็จและศิลปวิทยา อันมีเสียงเป็นช้าง การก่อกำเนิดของช้างแต่ละเชือกณผืนแผ่นดินนี้ จึงเป็นความมหัศจรรย์ที่ถูกร้อยรัดด้วยสายใยความผูกพันของคนกับช้าง ณหมู่บ้านกระโพ หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม จะมีพิธีที่เรียกว่า รับขวัญช้างเกิดใหม่ โดยหมอช้างจะนำผ้าขาวม้าที่ถักทอด้วยเส้นไหมพื้นบ้าน ไปคล้องคอรับขวัญ จากนั้นจะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญ อันเป็นสายใยความรักความผูกพันของชาวสุรินทร์ ที่ถือว่าช้างคือสมาชิกส่วนหนึ่งของครอบครัว เป็นลูกหลานพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับความเคารพรัก เฉกเช่นดังเครือญาติของเขาทั้งหลาย และโดยเฉพาะหากช้างที่เกิดมานั้น มีลักษณะอันพิเศษต้องตามตำราคชลักษณ์โบราณ ทั้งสีขน สีหาง ดวงตา เพดานปาก ฟัน เล็บ ก็จะยิ่งเป็นความปิติและเป็นมงคลแก่ครอบครัว เป็นมิ่งขวัญอันทรงค่าของแผ่นดิน